แลกเงินยังไงให้ประหยัดถึงหลักพัน ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เคาน์เตอร์แลกเงินของบริษัทเอกชนจะอยู่บริเวณทางเชื่อมไปสถานี Airport Link ค่ะ ง่ายๆเลยคือกดลิฟต์ลงมาที่ชั้น B นะคะ แล้วก็เดินตามป้ายบอกทางที่เขียนว่า Airport Rail Link หรือรถไฟฟ้าเข้าเมืองค่ะ นี่เลี้ยวมาทางนี้เราก็จะเจอกับเคาน์เตอร์รับแลกเงินนะคะ หลายเจ้าเลย ไม่ว่าจะเป็น Super Rich Happy Rich แล้วก็มีเคาน์เตอร์ของ KBank ด้วยค่ะ จากการทำการบ้านเปรียบเทียบเรทมานะคะ ก็เราคิดว่าการแลกเงินกับบริษัทเอกชนเนี่ยก็จะถูกกว่าได้เรทที่ดีกว่าในบางสกุลเงินเนาะถ้าเทียบกับธนาคารพาณิชย์นะคะ ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ว่าถ้าเราแลกเยอะๆ หรือเรามากันหลายคนแลกเป็นแสนเนี่ยก็จะประหยัดได้ไปถึงหลักพันเลยค่ะ วิธีการแลกก็ง่ายมากแค่ไปแจ้งเขานะคะ ว่าต้องการเงินสกุลอะไร หลังจากนั้นใช้พาสปอร์ตหรือบัตรประชาชนเพื่อยืนยันตัวตนค่ะ เสร็จแล้วเมื่อได้รับเงินมาก็อย่าลืมนับนะว่าครบหรือเปล่าค่ะ และแถม trick ให้อีกอย่างหนึ่งเวลาคุณไปใช้เงินสดที่ต่างประเทศนะคะ แนะนำให้ใช้แบงค์เล็กให้หมดก่อน เพราะเวลากลับมาแลกที่ประเทศไทยเนี่ยแบงค์ใหญ่จะแลกได้เรทที่ดีกว่าค่ะ ส่วนเหรียญเขาไม่รับแลกคืนนะ ใครที่ได้เหรียญมาเยอะๆ แนะนำว่าเอาไปซื้อขนมก่อนกลับบ้าน หรือเอาไปหย่อนตู้บริจาคก่อนที่จะบินกลับมาค่ะ เป็นไงคะ ใครไปเที่ยวต่างประเทศอย่าลืมพกเงินสดไปบ้างนะ แลกเงินยังไงให้ประหยัดตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ